ก็หลังจากที่พี่ต่ายพี่เปิ้ลนะครับมารับจองลูกค้าเมื่อวานวันนี้ก็จะพาไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาเอารถมาคืนด้วยเอารถคันสีส้ม มาคืนด้วยที่เอาไปเช็คระยะพี่เปิ้ล
ใช่เอารถมาคืน โอ้หมาแกหลายตัวมากเลย โอ้พี่แดงพี่แดงระวัง
โอ้โหแล้วมันนั่นมา เฮ้ยมันตัวใหญ่แต่มันไม่โดดเหรอพี่เปิ้ล
มันตัวใหญ่ โอ้ยพี่แดงพี่แดงอย่าไปอย่าไปทะเลาะกับมัน
อันนี้คือมาถ่ายรูปบ้านลูกค้านะครับ
ตายงูตายเกือบตาย
ไม่ผมว่ามันน่าจะหยอดแต่มันกัดแกคงจะทำไอ้นี่ละมั้ง
เนาะ ใช่มันน่าจะกัด
ไม่กัดหรอกเพราะว่าถ้ามันกัดแกต้องทำรั้วแล้ว
นี่ก็รั้วไหมนะพี่ต่าย
โอ้ยไอ เดี๋ยวว่าจะมาแล้วแมวก็กระโดดข้ามได้หรอก
ตัวแม่งใหญ่ยิ่งหาย
เอาเสร็จแล้วไปแล้ว
นี่ไง แกไปแล้ว
ฮะ
ให้เดี๋ยวเราให้แกพาไปไหม
อืมได้
เนาะ
ใช่
นั่นบ้านแกเดี๋ยวเราค่อยตามไป แกโทรมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็ต้องบอกว่าคันที่เราเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่โฟวินนี่หว่า ไหนว่าโฟ
ระวังนะระวัง
ไอ้นั่นอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ เนี่ยผมเราโฟมานะครับผม
อืม
ใช้เลยใช้เลย
โอ้เก่า
ให้มันหมุนครบ4ล้อก็พอ
โอ้รุ่นแรก น้องผมไม่เคยใช้เลย
เลยไป 4H ก่อนเลยการันตีความชัวร์อันนี้มันเป็น
เก่า
นี่ ชนตึมชนตึม
รุ่นบอยมาก่อน
เนี่ยก็เมื่อกี้ก็ถามแล้วนะว่าเป็นทางคอนกรีตนี่แกก็ตอนจริงจังได้ลาดยาง
นั่นเนี่ยยากอย่าง งงงง
ดีนะดีนะดีนะ
มาหัวหน้ามานี่แหละ หัวหน้าจะได้คุยเอาแล้วทางตัน
ไม่ตันไม่ตันไม่ตันขวาขวา ไม่ขวาขวาขวาไม่ตัน
ซับซ้อนกันเนาะ หัวหน้า
ไม่ซับซ้อนครับผมมันกำลังดีเลยป่าอ้อยแล้วแต่นี้เราจะมีทางเลี้ยวซ้ายชัวร์ๆเลย
เราจะไปเจอกันยังไงเนี่ยโอ้
โอ้โหตรงไปตรงไป
มีบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
ตรงไปเลยตรงไปเลยแกบอกตรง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 ไปเลยตรงไปอย่างเดียวเลย
นี่นะ
ไหนเรา นี่เหรอ
ไปเลย
ไปได้อ้อยเลยอ่ะโอ้โห เจอทั้งป่าอ้อยเจอทั้งแบบว่าโอ้ จริงนะพี่แหลม
กังเงินตัวเอ๊ะทางนี้มองที่ส่งมากับพากันมานางบอกกันผุดมันบ้านของคุณ
โมแมน
ที่แรกเลย
อันนี้
ที่ถามว่า
บ้านคุณต้องคุณเลยเขาเป็นยังไงครับวันนั้น
ที่ถามมาอันป้าอันที่ถามมาป้ายางก็อยู่นั่นก็มีกระท่อมป้ายางอยู่หม่องนี้บ่สิเลี้ยวมานี่
ป่ายางเข้าไปในป่าอย่างนี้เลย
อะไรวะ
มี
มีแผนมากระท่อมป้ายาง
เอาไปนอนยัง
ก็สิโดนแท้มันแมนบ่ว่ะ
โอ้ มันหาไม่เจอ
แล้วก็เมื่อกี้ว่าพ่อสาสาไหน
การถามเลยนะว่าสาเร็วไหน
ไม่หาถ่ายรูป
ถ่ายรูปสามารถ
ข้างหน้าอยู่
นั่นนั่นอยู่นี่ก็ตั้งไว้แต่พวกนี้แต่แม่นอยู่นั่นเอานั่น
หลงทางไงอันนี้ก็คือมาทำสัญญาที่ ไร่อ้อยเลย อันนี้เอามาก็จะเป็นรถของ พี่หนูแดง
ไหนเนี่ย
ครับ แกชื่อพี่หนูแดงนะแต่ขับรถสีดำ ก็จะเป็นเจ้าตัว V-Cross รุ่นแรกๆนะครับ ยังใช้ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้ลูกค้าก็กำลังเบรกเตรียมพักทานข้าว เนี่ยก็อยู่สบายชิวๆกันอย่างนี้เลย แป๊บหนึ่งลูกค้าโทรเข้ามา ที่แหลมนี่เป็นรถอย่างเนี่ย
รถเทรลเลอร์ลากน้ำที่รถน้ำเดี๋ยวล่อรถไถมาก่อน้ำมันเบิดเลยเศร้าพากันเศร้าเลย
อ๋ออันนี้คือรถน้ำ
ไถก็หลงทางอยู่
โอ้ยขนาดรถไถยังหลงทาง
หลงดอกแกปลูกอ้อยอยู่ฝั่งโน้น ปลูกคนละฝั่งกันแล้วเขามีสระน้ำอันนี้ไม่มีสระน้ำเราต้องลากน้ำมาเอง
อ๋อ
รถมาลากน้ำ
อันนี้เป็นรถน้ำ
แห้งรถจะต่อไปบ่มัน60,000 ต่อได้60,000นะ ต่อได้60,000ไปต่อ เจ้าก็ว่าต้องไปบอกเขาได้นะเขาเป็นพี่น้องครับทั้งพี่น้องไทย
โอ้
เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้ค่ากับบ้าบอกเจ้าขายตั้งแต่หัวภาษี ปีนี้ประมาณ1,400 1,500
คนละพัน
ครับคนละพัน
กินได้แต่มันแข็ง
ครับกินได้แต่มันแข็ง นี่เป็นตาคือห่อนเลย เป็นตาตักหยัดตรงนี้ เอาขาเซโลความ
ที่เซ็นชื่อนามสกุลตรงนี้
เอาบัตรสะสมให้เพิ่น
ตรงนี้ตรงนี้
ผู้เช่าซื้อ ดำบดสัญญาเจ้า
น้ำยังตัวดี
มือคนอยู่ในเมี่ยงกับมือคนอยู่บ่อยู่ในเมี่ยง
ปกติอันของอีซูนี่ลูกค้าอีซูนี่ เขาบ่มีรถพิเศษอีกบ่
นี่ละพิเศษ
ค่ะพิเศษแล้ว
พิเศษซ้ำไหน
พิเศษพิเศษ พิเศษพิเศษ
พิเศษพิเศษเสียจนเสีย
แม่หมอลำมาเล่นมาต้องเอาไปเล่นที่บ่อหนังมันมีคนไปเบิ่งหรอกเขาว่าโกดังไงนี่ทุกอย่างไปเบิ่งเต็มเต็มเลยเจ้าไปนั่นผู้ใดไปเบิ่งเจ้าพี่บ่ารถเรียนปานนั้น เจ้าไปเล่นอยู่โกดังเลย
มันบ่ได้จัดงานง่ายดอกเขาสิจับ
บอกว่าบาง
เขาห้ามจัดงาน
มาตั้งใส่ข้องผมมามันมีคนไปเบิ่ง
ที่เดียว
เสียดายถิ่น
ได้ เดี๋ยวมีงานเนี่ย เดี๋ยวโทรบอก
มือมันแตกมาแตกแตกเนี่ยมือก็เห็นมือ
บ่ต้องไปเมืองมือดอก เขาบ่ได้เมืองมือดอก
มือดำเนาะ
ผู้ใดก็เมืองหนาเมืองมือก็สร้างเขา พวกมือขาวๆวันนี้ก็ซ้ำเฮาดอกมือดำ
หากเนาะหากรวยกว่าเฮา
อ่ะก็บ่รวยก็มีบ่รวยก็มีอยู่แต่ว่าเฮานั่นมัน
ร้อยเท่าเจ็ดที บ่ใครได้เขียนหนังสือเขียนไปมือ
มือเฮาเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปธนาคารไปเซ็นหลายๆหม่องเอาเซ็นไปทำไมไม่เหมือนเดิมมันวะเหมือนจังไหนมือข่อยแข็งก็ได้อยู่เขียนมาไปนี่วะ
หน้าหนาวนี่สั่นเลยเนาะ
เออ
ที่นะ
เออ
คนต้องกึบไปก่อนเนี่ย
เอาสิว่าบ่
จะได้นิ่งๆ
จังเฮานั่นคันเฮียบ่ออกบ่ได้ใช้ดอกเงิน
อืม
อันบริษัทอันอิหยังก็ไทยพาณิชย์มาขายประกันเนี่ยเดี๋ยวหนูจะนอนลงให้เซ็นชื่อบนหลังกันหน่อยแม่งมันหลอกเงิน30,000พุ่นเนาะ มันยิ่งได้มาขาย
นั่นเดนั่น
ซื้อปีเดียวเบิดเงินจ่อยเศร้าซื้อเอาจ่อยเอาไหมวะ ปีนั้นมันก็กำลังรุ่งเนาะอ้อยกำลังรุ่ง เงินมันบ่จวดคือเดี๋ยวนี้เนาะตะกี้เนาะ ดีนี่มันแค่นี้เบิดงวดเบิด อัน เลี้ยงสิใช้แล้วมันก็พอได้ หยิบได้ยืม เสียหลายอีหลีเลย
อันแล้วหมากับบ้านมันกัดบ่ไอ้
โอ้ยข่อยว่าอยู่ไปยังข่อยนั่นคือไปได้
อันบ่อนก็บ่กัดดอก แต่ว่าความหมายคันไปคนบ่อยู่ยามมันสิเห่ากระโดดใส่
ก็นั่นเด
ดอกมันสีออกเป็นตอนเลยเหรอ
บ่กัดออกมันสีออกซื่อ
แต่ว่าคันเจ้าของอยู่นี่มันบ่
พากันบอกกันอยู่
มันอยู่เอาเลย
เป็นหยัง คือมันบ่เห่าบ่
ตายมันไปเฮียนเฮา
เฮาแล้ว
มันจังไหนคือกันไป
ก็เลยถามว่ามันกัดไหม
ไปเหยียบพื้นที่มันได้บ่
ก็ส่วนมากพลาแม่นเขาไปเอาของหยิบของแล้ว
คนพื้นที่ข่อยยังบ่กล้าเข้าเฮียนเพิ่นเลย
หยิบของมาได้อยู่นั่น
มันสิหนีเลยมันแพง
ว่า
อ๋อ
เอ๊ะแต่มันเกือบกระโดดใส่
มันบ่โดดออกเตี่ย
ก็บ่
บ่ออกให้ออกบ่ออกแต่ว่ามัน
เห็นออกแต่ว่านอกจากว่าเฮาบ่ให้มันไปนำคือจังพี่แหลมมาบะมาสิเข้าโกดัง
ค่ะ
อ่า
มันเห็นพี่แหลมปิดไว้ปึ๊บกับเอาหมาตัวอื่นไปนำมันสิกระโดดออกไปเลย
เอา
อ๋อเห็นไหมกระโดดได้
แล้ว
กระโดดได้เลย
คือความหมายต้องหมานำกันแหมคือมื้อนั้นบ้านเพิ่นเอาหมาอันตัวดำไป
อ่า
เอาขึ้นรถซาเล้งไป บัดนี้ตัวลายมันบ่ยอมมันอยากไปนำกระโดดข้ามกำแพงไปเลย
อืม
อืม
คือต้องไปนะบัดนี้ก็พาราแม่นปกติก็บ่ไปแม่นปกติก็บ่กระโดด
ไปต้องไปให้หมด
แม่จะมาขี้ฉา
กินก็กินหลาย
โอ้โหหลายตัวครับ
กินข้าวกันมื้อละสองหม้อ
กัดดอก
มันบ่กัดดอกมันสีออกเลย
เหยียบตีซื้อของก็ของ
แต่มันเหยียบตีนไว้ตัวดินบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่กับผม กระโดดกัดคอนอนเนี่ยมันกัดดีกว่าไม่ต้องสู้หรอกเสีย
นอนเส้นคืออย่างนี้
ที่จำลอง ที่จำลองทำประกัน
มูนี้มันด่าง
ชีวิตไปไหมไม่เอาเนาะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดของมันหลายแล้วเฮ็ดเดี๋ยวนี้แม่นตายเมียก็นำหาเอาบ่ได้บ่พอดอกมันหลายแฮง
ที่มันบ่สวย มันด่าง แต่ว่ามันสิมัว
เอาตรงไหน
รถไปใส่
อันธนาคารไปกันเฮากู้ธ.ก.ส.ที่เขาก็เฮ็ด
อันนี้เอาแต่หัวเนาะแค่ซีเนาะ
4-5 สัญญาเนาะ
เอาแต่หัวก่อนเอาแต่หัว
โอ้ละอันนั้นสัญญาละ150,000แหมเฮ็ดประกันซื้อหาก็เงินมาซื่อๆ
สัตว์
25% นะคะ พี่แหลม
อันนี้คืนด้วยเกิน
เอายิ้มหายิ้มหา
หนูเอากี่ชุด
แต่หัวเขาสิ
เป็นเอาหนึ่งชุด
งั้นเดี๋ยว
เอาไปปลูกบ้านเฮาก็ได้แต่มัน
เปิ้ลด้วยชุดหนึ่ง
ค่ะเป็นชุดหนึ่ง
ถ่ายมา 4ชุด
มันบ่เต็มเลยเนาะ
ครบครับเขียนชื่อนามสกุลทุกใบครับ ของพี่ผู้หญิงไม่เตรียมมาเนาะ
มันเป็นพื้นที่
โอ้ยยันถอดนี่
เพิ่นบ่ได้ว่าเด้คันว่า
เอาไปเฮ็ด
เอา
ลืมพี่ต่ายอะไรกระเป๋าลงจากรถไหมครับ
แล้วบ่ค่อยอยากให้เมียถ่วงไปนั่นตัว บ่ฮู้ ขนาดเป็นนินโรงงานแล้วก็ว่าเขาบอกว่าเอาเมียไปเฮ็ดนี่บ่ต้องเอาไปข่อย
เห็นนี่ยังหลายคนแท้เป็นผู้เดียว
บัดเวลาย่ามมันนี่ก็ว่าให้เมียไปคนอันนี้คือเก่า
เนาะ
ติดหนี้กับเมียก็ติดคือเก่าบ่เข้าใจ ก็ที่เว้าฟังแล้วปกติให้ถ่ายรูปนำบางวันแล้วถ่ายสวยปกติแล้วหายเลยแล้วบ่ให้ถ่ายรูปนำ
อู้แต่เมื่อวานถ่ายรูปก็หล่อนะ ใช่ไหมล่ะ
ต้องบ่ให้ถ่ายรูปนำเลยนี่
โอ้
เขียนมามืองอเหรอโอ้เสียหลายอีหลีว่ะ บ่ได้บ่ได้ต้องเสียค่าเส้นตายไปเรามาคนนึง
ดูถั่ว
มึงถ่ายเส้นมึงถ่ายตายมันถ่าย
อืมเออทาเซนยังเท่แล้ว นอนเซนน่ะ
ไม่ว่า บอกกันนี่ได้มื้อนี้ว่าคันนั่งบ่ถือข้างมื้อนี้คันบ่มาล่ะบอกเขาไปเริ่มต้นมื้ออื่นก็มาใหม่
บ่ลายเส้นมัน เริ่มต้นมือมาใหม่ว่ะ
ดีนะมื้อนี้คือรอน้ำกันบ่รอน้ำกันไปปลูกไว้บุญมาเราสิบ่ได้สนใจไผเลย คือได้ปลูกขึ้นปลูกไถอย่างเดียวบ่ได้ว่าสนใจ
อ๋อแกพี่แกขับเหรอ
แม่นครับเองปลูกเอง
อันที่แหลมไอ้ตัวแตกๆมันกับปะได้แล้วตัวที่ผมไปเบิ่ง
อะไร
ไอ้แตกข้างหลังนะเมื่อวานเนี่ยนะ ไอ้รถเกี่ยวนะ
เฮ็ดแล้วแต่บ้านตัดแต่บ้านนั่นล่ะตาย
ฮะ
เฮ็ดตัดแต่บ้านตัดแต่บ้านได้สองตู้
เฮ็ดแล้วก็ตัดเลย
มื้อนั้น
แค่ปลาเอาไว้
มันขาดรายได้มันบอก
ก็ไม่ต้องซื้อใหม่เลยมันก็ดูแข็งแรงเนี่ย
50,000ดีตอนนั้น
อยู่นี่บ่นะ
อืม
เฮาซ่อมก่อน
ก็เลยกันบอกกันมา
คันแล้วงานเฮาจัง
เฮ็ดได้ก็สิบ่ซื้อใหม่ดีว่าเบิดหีบก่อนนั่งเที่ยวค่อยสั่งมาไว้จังซี่นะ
แม่น
อ๋อ
คนจังซั่น
แล้วพอแต่ปิดหีบเฮาก็สั่งมาซ่อม
ฤดูกาลเฮาก็ซื้อมาไว้สำรอง
ของไผของเฮา
โอ้
พี่เดี๋ยวก็เอา
รถ10 ล้อเลยบอจะได้สั่งมันนาน
บ่ว่าสิรอให้รถตัดมาก่อนรถตัดบ่ทันมาบ่ทันได้ดอกเขาโทษด่ากันอยู่โรงพยาบาล
รถไหนบอกว่าจะเอารถตัดใหม่อีก
เอารถตัดบ่ทันมาหรอเลยบ่ทันซื้อ10 ล้อ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พี่ต่ายกับพี่เปิ้ลก็จะกลับโชว์รูมแล้ว อันนี้ยังไม่ได้แลกไลน์กัน <laughs> โอ้โหเนาะ
บางแกค่อยกว่าแกสะอาด
แม่นแกสิช่วย แกก็คือเวลาน่ะแกสิถามเงิน ไปอันนี้แกก็บ่ได้
ไป
จ้าสวัสดีค่ะ
นู่น กำลังลาก เออแต่มันก็ลากไว้เนาะ พี่เปิ้ลนั่งหน้านั่งหลังจ้ะ
ข้างหลังจ้า
โอ้ย
โอ้ยพี่เปิ้ลยังไม่ได้ถ่ายไร่อ้อยเลย
ฝุ่น
เรียบร้อยแล้วทุกคน
ครบเรียบร้อยค่ะ
เอาเงินไปให้ศูนย์บริการด้วย เก็บค่าไอ้น้ำมันเครื่องลูกค้ามา
เติมน้ำ